สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Samsung Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอคือบอกเลยว่า ติดฟิล์มมาแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรครับ นี่ครับเช็ดให้ดูนะครับ หน้าจอติดฟิล์มมาแล้วนะครับ สวยใสเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ให้ดูกันชัดๆช้าๆนะครับ จะช้าไปไหม พูดช้าไปด้วยนะครับ โอเค มาดูด้านบนกันนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเช็ดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เงาเวบๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เงาเวบๆเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวด้านตูดหรือด้านท้าย <laughs> นี่ครับ สวยกริบเลยนะครับ ดูข้างๆกันนี้นะครับ นี่ฮะสวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่สำคัญนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงให้ดูข้างหลังก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกที นะครับ เงาเวบกันอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่ว่า ชึบ ห้าหนึ่งสองกิกะไบต์นะครับ โอ้โห เป็นไงฮะ สะใจไปเลยนะครับ ตัวนี้ใช้กันอย่างจุใจไปเลยทีเดียวนะครับ อ่า นี่นะครับเป็นอ่า Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องที่แบบ ตัวนี้ก็คือรุ่นท็อปเนาะ ตัว ห้าG ที่เป็น ห้าหนึ่งสอง นะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ มาดูกันเรื่อง แสงหน้าจอกันดีกว่า การปรับแสงนะครับ นี่นะครับ ปรับแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ลดแสงเพิ่มแสงได้ปกติเลยนะครับ ปรับสว่าง ปรับสว่าง <laughs> ปรับแสงสว่างอัตโนมัตินะครับ ฟึบ มาเนี่ยฮะ ปิดแล้วนะ ผมเปิดฟึบ ก็ปรับได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเคยซ่อมเนาะ ใช้ได้หมดนะครับ โอเค คราวนี้มาเทสกันเรื่องเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห เสียงสะใจมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงเลยนะครับ อลังการงานสร้างอยู่แล้วนะครับ โอเค คราวนี้มาเทสกันเรื่องกล้องกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะฮะ จะถ่าย โอ้ยทำไมกล้องมันใหญ่จัง นะครับ อ่า กันตอนนี้แค่นี้พอนะครับ นี่นะฮะ เทสกันแค่นี้พอนะครับ นี่นะฮะ ปรับแสงเพิ่มแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ โฟกัสแสงปุ๊บ นี่นะครับ ถ่ายดูนะครับ ฟ้าบ นี่นะฮะ ภาพที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่เลยนะครับ จะคมชัดกันเบอร์นี้เลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็มาถึงกล้องหน้ากันนะครับ มาดูกล้องหน้ากันสักนิดนึงนะครับนี่ครับกล้องหน้าเนาะ ชึบอ่านี่จะคมชัดกันอย่างนี้เลยนะครับผม เรียกว่าถ่ายกันแบบสะใจเลยนะครับกล้องหน้าเนาะ นี่นะฮะ กล้องจะคมชัดอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะ เต็มจอนี่สวยมากๆเลยนะครับขอบอกนะฮะ โอเคนะครับ ก็เรียกว่ามากันครบถ้วนกันทีเดียวนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับก็มีเป็นตัวนี่ครับหูฟังนะครับแล้วก็สายชาร์จของเขาเลยนะครับแล้วมีตัวถึงอะแดปเตอร์หัวชาร์จของเขาด้วยนะครับ แล้วก็มีกล่องคู่มือคู่มือเขาอยู่นี่เนาะเข็มจงจิ้มซิมครบนะครับนี่นะครับกล่องเขานะครับโอเคนะครับท่านใดสนใจนะครับทักเฟซทัก Line มาสอบถามได้เลยนะครับหรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับมาแจ้งที่ที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ